ชีวิตของฉัน เกิดมาครอบครัวที่รวย แต่ก็ไม่ได้รวยอะไรมาก แต่มีเรื่องที่ทุกคนก็เคยมีอยู่ในใจเหมือนกันแหละ ในใจของฉันก็ตามภาพเลยนะคะ ทุกคนคงจะรู้ดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ร้ายอะไรหรอกมั้ง เริ่มจากเช้าที่ฉันกำลังอยู่อนุบาล ฉันว่าจะมีอะไรดีๆ แต่แน่นอนต้องมีคนส่งด้วยไปอยู่เสมอ แต่ตอนที่ฉันกำลังเก็บรองเท้าตามปกติ แล้วครูก็พูดว่าไปต่อแถวกินอาหารได้แล้ว ใช่ค่ะ หนูมาสาย ตอนที่ฉันกำลังกินอยู่ มันก็ อืม อืมจะเออ ชอบมากเลยตอนที่ฉันกินเหมือนอาหารมันไม่เข้าพุงอะนะ แต่ตอนนี้คืออยู่ป สอง แล้วนะ บอกจริงๆเลยนะ ค่ะ คลิปนี้หนูจะพูดไปถึงป สอง เลยค่ะ นะ แต่ตอนที่อยู่ป หนึ่ง มันน่ารำคาญกว่าอนุบาลอีก ที่หนูว่าน่ารำคาญไม่ใช่เพราะอะไรนะ แต่เป็นเพราะตอนที่คุณครูอยู่นักเรียนคงจะตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ แต่ตอนที่ครูไม่อยู่
ชอบต้องต้มให้เละ
ทำไมมันน่ารำคาญอย่างนี้ มันน่ารำคาญเนี่ย มันน่ารำคาญมากที่สุดเลย
ต้องต้มให้เละ